สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนเสือศรีราชาค่ะ วันนี้นะคะ แอมจะพาทุกคนไปลองชิมปูไข่ดองแสนอร่อยที่มาแรงที่สุดในโซเชียลตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าปูไข่ดองร้านเนี้จะสมคำล่ำลือขนาดไหนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะว่าเป็นร้านไหนค่ะ นี่ไงคะเจอแล้วค่ะ ร้านอันอันปูไข่ดอง มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ ขอโทษนะคะ เจ้าของร้านอยู่ไหมคะ
อยู่นี่ค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
พอดีว่าวันนี้จะมาลองชิมปูไข่ดองหน่อยอะค่ะ
ทำอะไรคะ อ๋อปูม้าไข่ดองใช่ไหมคะ
ใช่พอดีว่ามีคน request เข้ามาเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องแบบตามมาลองชิมว่ามันอร่อยจริง ๆ หรือเปล่านะคะ แอมขอหมดนี่เลยค่ะ
เอาหมดนี่เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหถ้าหมดนี่ไปนั่งกินตรงนู้นเลยไหมคะ
โอเคได้ค่ะงั้นเดี๋ยวไปรอตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวแอมจะลองชิมว่าจะอร่อยขนาดไหนค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวจัดไปให้นะคะ
ค่ะเอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับเจ้าของร้านสุดสวยแล้วก็สุดแซ่บนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อนันต์นะคะเจ้าของแบรนด์เจ้าของร้านอนันต์ปูไข่ดองค่ะ
เป็นไงวันนี้เรามาเจอกับเจ้าของร้านคนสวยของเราแล้วนะคะ ของทุกอย่างก็วางอยู่ตรงหน้าแล้วใช่ไหมคะคุณอนันต์น่ากินมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
อยากจะถามคุณอนันต์นิดนึงว่าเหตุผลที่มาเริ่มทำธุรกิจตรงนี้คือเพราะอะไรคะ
หนึ่งเลยนะคะเพราะว่าชอบทานคือชอบทานแบบพวกทะเลพวกของสดอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะค่ะ
โอ้ค่ะ
แล้วคือบ้านอยู่บางแสนด้วยก็เลยแบบมีปูมีปลาเอามาจับขายเลยค่ะ
เอาง่ายๆเลยก็คือใกล้แหล่งแบบอาหารสดอาหารทะเลอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ได้ข่าวว่าคุณอันอันเนี่ยส่งออกต่างประเทศด้วย
ใช่ค่ะส่งไปสิงคโปร์ค่ะ
โอ้ ทุกคนไปโกอินเตอร์แล้วค่ะแล้วทั้งหมดตอนนี้ที่เปิดอยู่เนี่ยทั้งหมดกี่สาขาคะ
หลักๆเลยก็มีอยู่8สาขาแล้วก็ที่กำลังจะเปิดใหม่ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้อีก 2สาขาที่อยุธยาแล้วก็เชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ โอ้ยรวมทั้งหมดเป็น10สาขาแล้วค่ะทุกคนที่อยู่ภายในเครือของอันอันปูไข่ดองใช่ไหมแสดงว่าต้องแบบว่าอร่อยจริงเด็ดจริงสดจริง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อร่อยมากค่ะมากถึงมากที่สุดค่ะ
โอ้ มากถึงมากที่สุดก็โอเควันนี้เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าค่ะก็มีเมนูอะไรบ้างคะคุณอนันต์วันนี้
ก็มีแซลมอนดอง
ค่ะ
กุ้งดองซีอิ๊วนะคะมีแบบเป็นกล่องแล้วก็มีแบบเป็นพรีเมียมก็แซลมอนซาซิมิปูม้าปูม้านี่จะเป็นสูตรโบราณนะคะดองแบบสูตรโบราณเลยแล้วก็มีปูทะเลไข่ดองไข่ดองก็มีเป็นดองน้ำปลาแล้วก็ดองซีอิ๊วค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้
ใช
เมนูเยอะมากค่ะทุกคนไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแบบว่าทางช่องทางออนไลน์เนี่ยคือขายกันแบบถล่มทลายมากนะคะเขาบอกว่าอร่อยเราถึงต้องตามกันมาวันนี้นะคะแล้วอะไรที่เป็น
่
signature ของร้านคะ
ปูม้าไข่ดองน้ำปลากวนสูตรโบราณนะคะ
ย้ำว่าสูตรโบราณนะคะทุกคนสูตรโบราณนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันโบราณโบราณมักจะอร่อยอย่างเช่นผู้ชายแก่ๆเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ซื้อ
ปูม้าไข่ดองนี้เคล็ดลับของเขาเวลาจะทานเนี่ยใช้ช้อนใช้ตะเกียบไม่อร่อยค่ะทุกคน
ใช้มือเนี่ยแหละค่ะ
ต้องใช้มือค่ะ
ใช้มือเนี่ยค่ะขออนุญาตเปิดน้ำจิ้มนะคะ
ให้ดูไข่ค่ะทุกคนอันนี้หยิบขึ้นมาขออนุญาตใช้มือนะคะดูไข่ค่ะน้ำจิ้มที่มากับปูม้าไข่ดองคือน้ำจิ้มซีฟู้ดสีเขียวแบบนี้ค่ะทุกคน
อันนี้คือ signature เลยนะคะเพราะว่าใช้มะนาวล้วนๆเลยค่ะ
อือหือ
อร่อยไหมคะเพราะว่าต้องมีไข่ทุกตัวนะคะ
ไม่มีไข่ไม่ขายนะคะทุกคนทุกคนดีมากอ่ะมันอร่อยมาก
ไม่คาวใช่ไหมคะ
ไม่คาวที่เด็ดคือน้ำจิ้มอร่อยมากบางที่เนี่ยน้ำจิ้มเนี่ยคือจะไม่อร่อยคืออ่ะเนื้อปูอาจจะอร่อยแต่น้ำจิ้มไม่อร่อยแต่ที่นี่คือน้ำจิ้มเด็ดเนื้อปูสดสะอาดมากๆค่ะ
กินได้อร่อยมากเลยค่ะ
คือแบบอร่อยมากอ่ะ
ทานได้ทั้งวันเลยนะคะเนี่ย
ไม่อ้วนด้วยเพราะว่าบวมไปแล้ว
เฮ้ย
โอเคอันนี้คือ signature ของเรานะคะที่ขายดิบขายดีขายแบบถล่มทลายเลยแล้ววันนี้ได้ข่าวว่าเจ้าของสาขา2มาด้วย
ใช่ค่ะ มาด้วยค่ะ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของสาขา2กันสักนิดนึงดีกว่านะคะแอมอยากจะทราบจริงๆว่าเหตุผลเพราะอะไรก็ถึงได้มาร่วมลงทุนทำธุรกิจกับคุณอันอันค่ะงั้นเดี๋ยวเชิญเขาเข้ามาเลยไหมคะค่ะเดี๋ยวเราขอเรียนเชิญคุณตาลเลยค่ะ เอาละค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับเจ้าของร้านอันอันปูไข่ดองสาขา2บ่อวินค่ะ
สวัสดีค่ะ ตาลนะคะ
เป็นไงเจ้าของร้านสาขา2ของเราสวยไหมคะทุกคนสวยแซ่บมาก คุณตาลคะขอถามหน่อยสิว่าเหตุผลที่มาเริ่มต้นทำธุรกิจลงทุนกับแบรนด์อันอันปูไข่ดองเนี่ยเริ่มต้นมาจากอะไรคะ
เริ่มต้นเลยเนี่ยเป็นคนชอบทานอยู่แล้วแล้วทีเนี้ยเห็นเพื่อนสั่งแล้วมันมีคนสั่งเยอะมากเราก็เลยลองสั่งมาทานดูนะปรากฏว่าเฮ้ยรสชาติแม่งได้ว่ะมันใช่เลยอ่ะคือแบบเราก็ไม่ได้แหละเราต้องเปิดเราต้องขายแหละยังไงสาขาบะหมี่ก็ต้องมี
อันนี้ก็คือเป็นต้นเหตุที่แบบว่าทำไมถึงเริ่มมาเปิดแล้วก็ลงทุนนะคะแล้วผลกำไรลับที่ได้ไปนี่เป็นยังไงคะ
ใช่ ก็คือได้ดีในระดับหนึ่งเลยเงินที่ลงทุนก็คือไม่สูงใช่ค่ะ
ก็คือใช้เงินลงทุนน้อยแต่ผลตอบรับเกินคาดคือดีมากๆนะคะเป็นยังไงบ้างผลตอบรับที่แบบว่าลูกค้าแถวบ่อวินตอบรับมา
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ดีในระดับหนึ่งเลยค่ะก็ถือว่าโอเค
ค่ะ โอเคเลยเนาะ
ใช่โอเคเลย
นะคะอยากจะฝากอะไรถึงคนที่แบบว่าอยากจะมาเริ่มทานไม่เคยลองทานแบรนด์อันอันปูไข่ดองแล้วอยากจะมาเริ่มลงทุนทำธุรกิจภายใต้แบรนด์อันอันปูไข่ดองนี่ไหมคะ
ปูดองของเรานะคะก็จะเลือกคัดปูไข่ทุกตัวเลยค่ะถ้าปูไข่ทะเลเราจะขายเป็นคู่อันนี้เป็นปูม้าเราจะเลือกคัดไข่ทุกตัวถ้าไม่ไข่เราไม่ขายค่ะแล้วความคาวไม่มีนะคะเพราะว่าเราใช้ปูสดทำปลาแซลมอนก็เหมือนกันค่ะปลาแซลมอนก็ใช้ปลาสดสดในการดองทำให้ไม่มีความคาวและยังคงความหวานของเนื้อปลา แล้วก็น้ำดองซีอิ๊วที่เราเคี่ยวมีสูตรโบราณสูตรเฉพาะของเราอยู่แล้วค่ะ
ก็อยากจะเชิญมาร่วมธุรกิจด้วยกันเพราะว่าตอนนี้มีไปแล้ว8สาขาทีนี้กำลังจะเปิดอีก2สาขาก็คือสาขาเชียงใหม่กับอยุธยาค่ะ
อยุธยา
ค่ะแล้วก็จะเปิดอีกหลายๆสาขาทั่วประเทศนะคะไปเรื่อยๆเลยเพราะฉะนั้นใครยังไม่เคยลองใครยังไม่เคยทานนะคะรีบเลยเพราะไม่งั้นคุณจะตกเทรนแน่นอนค่ะทุกคนค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอไปแบบว่าอิ่มท้องกันอีกสักรอบนึงเพราะว่าไม่ไหวแล้วหิวมากเลยทุกคนค่ะใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
ใช่ค่ะ ไม่ไหวแล้ว
subscribe ให้ด้วยนะคะไปแล้วนะคะคุณอานกับคุณตาลบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ